ไปละจู้ ไปละจู้ ไปละจู้
ไอ้เหี้ยมึงจะไปไหนสัตว์
ไปละจู้ ไปละจู้
ยิงมันกดยิงกดมันยิงกดมัน ทำเหี้ยอะไรสัตว์ อ้ามึงเป็นเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรของมึงไอ้เหี้ย กูเอามึงแน่สัตว์มึงทำเหี้ยอะไร ซ้ำยากจัดเลยตรงเนี้ย ยิงมันได้ป่ะยิงมันได้ป่ะ หนีอย่างเดียวเลยนี่หว่า
เดี๋ยวมึงก็แพ้แล้ว
เป็นเหี้ยอะไรล่ะ ก่อนกูจะแพ้กูขอด่ามึงก่อนได้ป่ะไอ้ควายเหี้ยโง่ไอ้ควายเหี้ยมึงจะฟอร์มเหี้ยอะไรนักหนาไอ้สัตว์ เหี้ยก่อนจะแพ้กูขอด่ามึงก่อนได้ไหมล่ะ เออ เหวอ
ออกไปเลยห้องออกไปเลยป่อน
ยอมรับแล้วมันยอมรับแล้วมันยอมรับแล้วมันยอมรับแล้ว
กูออกไม่ได้นะ
แบ็คแบ็คแบ็คมาเอาเสือมาเอาเสือเรียกยังเรียกยัง
เลข3636เลข 36
เลข
พี่ผมได้มาอีกศพนึง
36
กูขอแม่งที่เฮียขอแก้อีกรอบนึง
เรียกยังเกาะเรียกยังเกาะ
36 36 36 36
รั่วเลยเฮีย
เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนอ๋ออันนี้แดงค่าสมัคร
เล่นกูรั่วเลยสัตว์แม่งโคตรร้อนเลยพวกเฮียต้องปั่นแม่งตอนนี้มันจะแพ้แล้วมันจะร้อนไปพวกเฮียเลย
พาไปพานะเดี๋ยวอุ้มมันต่อเลย
เฮ้ยใครอ่ะด้านหน้าไปมัน
ไม่
โอแมนอันนี้เป็นโตเป็นโตโทษโทษ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
โทษโทษ
สอรี่เด้อ
พร้อมรถก่อนไหม
ผมก่อนได้นะ
เดี๋ยววางเจอมาข้างนอก
บอกเพื่อนรวม24เลย24อ่ะเร็ว24แล้ว
ฮะ ที่ยังไอ
ได้ครับได้ครับ เฮ้ยพี่แลนมึงขอเหินชัวร์ๆดิ
ทะเลสายไปทะเลสายไปทะเลสายด้วยลงทะเลสายด้วย
โอเคครับโอเคครับ สวย อยากกูรู้ไหม
หมดเลยใครจะอุ้มแจ็คกี้ใครจะอุ้มแจ็คกี้
เดี๋ยวแบ็คเดี๋ยว
พี่แลนกูเอง
เอาดิเอาสิเอาสิมึงแก้สิเอาสิเอาสิมึงอุ้มกูต่อสิเอาสิ
มันจะอุ้ม
มาดิมาดิ
เอาสิเอาสิเอาสิ
ไล่เริ่มกันไปไล่เริ่มกันไป
มึงก็มาดิไอ้แจ็ค มึงกับกูนี่แหละไอ้เหี้ยต้องไปข้างหนึ่งไอ้เหี้ย
เอาสิ
ปลดก่อนมึงปลดก่อนแบ็คมึงปลดก่อน
เออคนก่อน
อันนี้ไปด่ากันเอาเองสองคนเลยนะกูไม่เกี่ยวแล้วไปด่ากันเอาเองเด้อ
เราไปได้กันเอาเองนะกูว่าเกี่ยวนะ
มีห่อป่ะมีห่อป่ะห่อผมไม่ได้เซ็ตว่ะ
พอวะมีอยู่บ่าวเลยรอให้
โอเค ไอ้แจ็คกูบอกมึงไม่ให้มึงพูดตอนตอรอมามึงก็ยังพูดตอนตอรอมานะไอ้แจ็คเดี๋ยว
ปอนขยับไปข้างล่างได้ปะขยับไปข้างล่างได้ปะไอจะ
ก็มึงให้กูพูดตอนตำรวจมาพอดีไอ้สัตว์
ไอจะ ไปเอาปืนทอง
มึงพูดตอน5 นาทีนี่เฮียไม่ได้พูดตอนที่กูบอกว่าไอ้ตอนที่กูขอพูดไปล่าสุดนี่ไอ้สัตว์ <laughs> อะไรของมึง
บ่มีมาส่งแบ็คผมอยู่
เดี๋ยวมึงก็แพ้แล้วไม่ต้องอุ้มหรอกพอแล้ว พอเหอะอย่าพยายามเลยยอมแพ้ดีกว่ามั้งไปบอกลูกพี่ยอมแพ้เถอะไป
เออเงียบปาก
เฮ้ยหัน ดีกว่าว่าให้
ยอมแพ้ไปเถอะยอมแพ้ไปเถอะเต็มที่เฮียหนี3
จังเต็มที่ดีกว่า
วันเต็มที่
หนีเหี้ยอะไรไอ้สัตว์มาเล่น
ผมไม่ได้หนี
มึงอยู่ตัวเดียวไงแล้วเพื่อนมึงอะ
เรียกว่าพักผ่อนไอ
คุยอะไรกูอยากอยู่กูแล
อะไรเดี๋ยวนอนไม่เต็มอิ่ม
เออ คนเขามีงานมีการนะมึงโง่
เออ
เป็นเหี้ยหนา
เออเหมือนมึงเหวอ
อย่าไรร่ำกันอย่าไรร่ำกันอย่าเข้าพอแล้วพอแล้ว
ป้องหูแม่งหรอกไอ้เหี้ย
แพ้ก็แพ้ชนะก็ชนะแค่นั้นนะ
เออ
ไอ้เหี้ยเพื่อนโดนหลุมยันเช้าไอ้เหี้ยนั่งงอมไอ้เหี้ย
เลข 36เลข 36เลข 36 เลข36 เลข 36เลข36 เลข36
ไปผ้า ไปเอาโซมาจะพอให้
อะไร
อันปอนร้อน
เป็นอะไร เพื่อนงอมกูไม่ได้งอม
มึงไปถ่ายมึงด้วยนะว่ารอบหน้าเพื่อนพร้อมเล่นเปล่าไปถ่ายมึงด้วยนะก่อนเล่น
กูจะนอน
ไปเอาไปเลยไปเลยท่านปลดนะเอาไปเลยไปเลย
มึงเป็นไรกูจะนอน
โปรโมทเควันเล่นเคโลจัดเลยพวกเหี้ยเนี่ย
พอยัง
กูจะนอน
เออ
ไอ้เหวิม
มึงกับกูก็วนลูปอย่างนี้แหละแจ็คเอ้ย
มึงไม่มีทางอุ้มกูเอ๋อกูบอกให้ไอ้น้อง
เออกูมึงไม่เอ๋อหรอกแจ็ค แล้วมึงอุ้มกูเอ๋อป่ะแจ็ค
ยัน 7 โมงอะเพื่อนกูมึงเอ๋อปะ
ฮะ ไม่แล้วมึงอุ้มกูเอ๋อป่ะแจ็คกูถามมึงนะแล้วมึงอุ้มกูเอ๋อป่ะแจ็ค
ยัน 7 โมงอะเอาง่ายๆยัน7 โมงอะ
ไม่มึงกับกูอะ มึงอุ้มกูเอ๋อป่ะแจ็ค
ยัน7 โมงอะไม่ต้องอุ้มมึงอยู่ในแลบไม่ต้องอุ้ม มึงอยู่ในแลบไง
มึงไม่ได้อุ้มกูไงแจ็ค คือมึงไม่ได้อุ้มด้วยตัวเองปากมึงอย่าแก่เว้ย ถ้าปากตัวมึงอะอุ้มกูเอ๋ออะไหนมึงบอกมึงตกตำรวจไม่ใช่หรอ
มึงดูเหรียญในตัวกูแล้วกันว่าอุ้มเอ๋อบ้างมึงดูเหรียญในตัวกูแล้วกัน
เอ้ากูอุ้มเอ๋อเหมือนกันกูอุ้มไป4K แล้วมึงเอ๋ออะไร เออ
ไม่เหรียญเอ๋อบ้างไม่ใช่เหรียญอุ้มเปล่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับดูดีเนาะไอ้สัตว์มึงอะ เฮียรู้ดีกว่าคนเล่นนะมึงอะฮะไอ้แจ็คกูถามมึงรู้ดีกว่าคนเล่นเนาะไอ้โง่
เข้าเมืองแล้วไอ้เฮียนี่ไม่เข็ดจริงๆนะ ไม่เข็ดจริงๆนะไอ้เฮียมันไม่เข็ดจริงๆนะไอ้เฮียเนี่ย มันไม่เข็ดจริงๆนะไอ้เฮียเนี่ยมันไม่เข็ดจริงๆนะเข้าเมืองอีกแล้ว มันไม่เข็ดไม่หลาบจริงๆนะไอ้เฮีย
เฮ้ยมึงอย่าปากดิแจ็ค เหี้ยนี่คำรามไม่หยุดไอ้เหี้ย ปากที่นี่ให้พูดแล้วพูดไม่หยุดไอ้เหี้ยหอมที่หาย
ติดคุกอีกแล้วไอ้เหี้ยโอ้ชีวิต ดูดิเหรียญเอ๋อหรือเหรียญอุ้มเอ๋อเหรียญเอ๋อนะกูว่าเพราะหลุมยันเช้าเลยอะ
มึงอะเหี้ยปากเหี้ย
ดูในเหรียญในตัวกูเหรียญอุ้มนะรู้สึก
อะไรอะไร มึงเรียนเอ๋อไอ้เหี้ยโง่
เออเดี๋ยวค่อยเหรียญเอ๋อเดี๋ยวเอาที่นั่นหน่อยพี่เอาไปเบิกของเดี๋ยวเอาที่ไหนนะ
มึงเงียบปากแก
ถ้าก็ถามว่าใครเหรียญเอ๋อเยอะสุดมึงไม่ต้องตอบก็ได้นะเดี๋ยวอายเขาเห็นปะ
ตอบว่ามึงอะมึงนี่แหละ เอ๋อเยอะสุด เฮ้ย
ขอบคุณร้อยบิดนะครับขอบคุณซับนะครับขอบคุณซับพี่ทุกคนนะขอบคุณผมขอบคุณนะฮะ มึงอย่างฮาไอ้เหี้ยกูบอกให้มึงนี่ตัวฮาเลยไอ้เหี้ยกูบอกให้ เหี้ยเปียกเอ๋อ
เจ๊เอ๋อเจ๊เอ๋อ
น้อง เหี้ยรักตั้งนานเอ๋อเคสเดียวคุย
อะไรเอ๋อเคสเดียวเหี้ยอะไรมึงแหกลูกตาดูดิสัตว์ ไอ้เหี้ยนี่เออเคสเดียวก็เหี้ยแล้วมึงแหกลูกตาดูไอ้แจ็คก่อนมึงจะบ่นนะไอ้สัตว์มึงแหกลูกตาดูก่อนไอ้เหี้ยก่อนที่จะเห่าอ่ะ ไอ้เหี้ยเห่าไม่เหี้ยเนี่ยต้องเอาส้นตีนอุดปากป่ะ
ที่จะแพ้แล้วคุยงอมาโอ้คุยจะแพ้แล้วไอ้เหี้ย
มึงต้องให้กูเอาตีนอุดปากป่ะถึงจะหุบอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยจะแพ้แล้วว่ะคุยจะแพ้แล้วว่ะเย้ยทำไงดีวะ
เออไม่ต้องร้องแจ็คโอ้โหนะแจ็ค
จะแพ้แล้วเย้ยทำไงดีวะ
เออน้องชายพี่ไม่ต้องร้องน้อง
โดนลากไปสองรอบไปเลยไอ้เหี้ย
เงียบปากชัดอัพโบ กูแหกกฎแก๊งเพื่อมาลากมึงโดยเฉพาะเลยเพราะแก๊งกูให้ลากนอกเมืองไงกูจะลากในเมืองไงกูจะเมียมึงเนี่ยไอ้โง่ มึงควักลูกตาดูนะไอ้สัตว์เออเออเออ กูปิดไมค์มึงแล้วนะมึงไม่ต้องให้พูดนะกูไม่อนุญาตให้มึงพูดละมึงเงียบปากแล้วละ
อะไร
กู
ทำไม
มึงอ่ะมึงขอกับใครมึงไม่ได้ขอกู เงียบปากแล้วละกูจะเม้มเอา เฮ้ย
<laughs> ปีนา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  อ่ะโดนดิ <laughs> พี่เกตพี่ไปนอนเดี๋ยวพี่เกตพอแล้วพี่เดี๋ยวเราหานอนเดี๋ยว
มึงบ่นเลยว่าแจ็คมึงชอบละเมอเพ้อฝันคนเดียวเลยเฮ้ย
กูถึงว่าจะทักว่ากูเสียงหลุดอี
แจ็คถ้ามึงยังไม่หุบปากนะไอ้สัตว์ยอมส้นตีนอุดปากมึงจริงนะไอ้เหี้ยนี่
ตามแผนไอ้นี่ดิฮิวมังกรซอดิน้องยังไม่ใช้ท่าไม่ตายนะ ฮิวมังกรซอหน่อยเดี๋ยววันนี้ใช้ฮิวมังกรซอหน่อยน้อง
43 32เปลี่ยน
43 32
ไม่312746 312746เลขไมล์125เปลี่ยน
43 32 ว
<laughs> เออเอ้าเวลเอ๋อได้ไงวะเออเขยเวลเอ๋อเขย เอ้า นั่น ไปเขาขึ้นเขาลงห้วยเร็วๆไป ขึ้นเขาเดี๋ยวนี้ ต้องไปขึ้นเขาโดนจับนะบอกก่อนนะเข้าในเมืองโดนจับนะ
ครับแจ็คแจ็คดูน้องหุบปากเนาะดูกูลากปากชัดอัพ
โดนนะ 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 โดนนะโดนนะกูบอกกันนะกูเตือนแล้วนะกูเตือนแล้วนะกูถือว่ากูเตือนมึงแล้วนะ ถ้ามึงยังไม่ฟังเนี่ยมึงโดนจับนะ ยังอีกนะ ยังไม่ฟังยังอีก ยังยัง
เหลือ10ประมาณ
ยัง
20มั้ง20
ยังอีกยังอีกยังอีกฟังแล้วไปเขาด่วน กูบอกแล้วนะกูถือว่ากูเตือนแล้วนะกูเตือนแล้วนะ ยังอีกฝืนเนาะนี่ฝืนใช่ไหม กูจะไม่ยอมว่างั้น จะไม่ยอมฟังใช่ไหม จะเร็วอย่า ฝืนอย่าฝืนอย่าฝืนไปต่อ กลับไปข้างหลังไป เข้าแผน กลับเข้าแผนด่วนเลยเร็วตำรวจมาข้างหลังลืมเลยเร็วๆไม่งั้นโดนนะ อันนี้ไม่เชื่อเนี่ยมึงโดนแล้วเนี่ยบอกก่อนนะ ยังอีก เร็วๆ วอ20ดักหน้าสนามบินล่างแล้วก็ขอให้กำลังสนับสนุนมาเติมพื้นที่ด่วน นะครับผม มาเลยครับมาเลยนะครับโอเค กดเคสไปหนึ่งทีสวย
ไม่แต่กูโดนวิชั่นคำเดินไล่อ่ะประมาณ5 รอบอ่ะคนเดียวอ่ะ ในเมืองพี่ในเมือง
แต่เพื่อนกูมากับตำรวจนะ มึงสังเกตได้แล้วว่าข้างหลังมันยังมีตำรวจตลอดนะ มึงสังเกตได้เลยนะว่าข้างหลังมันมีตำรวจตลอดนะ
80ไม่ใช่หรอ
มึงสังเกตได้เลยนะ มึงสังเกตได้เลยนะแต่เพื่อนมึงไม่มีตำรวจมานะไอสัตว์
ไม่มีใครมาอยู่ในเมืองผมได้ปะปืนทั้งหนึ่งคนได้ปะ โอเคพี่ไม่พี่ระวังวิชั่นคันหนึ่งนะสีดำแม่งเจออย่างบ่อย
เขาซ้ายมือแบแฮขึ้นด่วน
กูเจอตลอนะเจอตลอนะแถว
ด่วนเลย
อะไรวะที่เล่นบาคาร่าพี่
อย่าโลกนะอย่าโลกอย่าโลกเด็ดขาดห้ามโลกเด็ดขาดใกล้เออแล้วเร็ว ทำต่อไปเร็วอย่าโลกเด็ดขาดเวลามีค่าทุกวินาทีมีค่าอย่าโลก อย่าโลกสวยขับไปขับไปอย่างนั้นแหละใช่สวย สวยสวยสวยลำไปลำไปเบรกบูทเบรกบูทเบรกบูทไปเบรกบูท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 เอ้ามาเลี้ยวทำไมล่ะเบรกบูทสิเบรกบูท เร็ว
กูเจอตลอในเมืองนะนอกตอนนี้ผ่านหน้าแลนผ่านหน้าแลน
เร็ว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  แรงคำมีปะใช่แรงคำมีปะแรงคำมีคำมีคำทราย แรงคำมีคำทรายปะ ใช่แรงคำมีคำทรายปะ
20 กว่านาทีพี่10 กว่านาที
ใกล้แล้วเร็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 วใกล้แล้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 วทำไว้
ตอนนี้อยู่หน้า ตอนนี้กำลังไปอู่
ใกล้แล้ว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 
นี่ไปกำลังไปเหินโอเวอร์นะกำลังไปโหนโอเวอร์กำลังไปโหนโอเวอร์
โหนเลยเหรอมวยโหนเลยเหรอโหนอะไรวะ ไม่โหนไหนมันจะไปโหนไหนมันจะไปโหนไหนโหนใครจะไปโหนใคร จะไปโหนใคร
กำลังไปเหินโอเวอร์พี่กำลังไปเหินโอเวอร์
โหนไหนโหนไหน โหนไหนเอาดีๆ เร็วๆ เบรกบูทเบรกบูทไป ไปไหนไปไหนไปไหนพอตามพอตามพอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่เอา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 พอแล้วพอตามพอตามพอตามมา สวยสวยเลี้ยวไปเลี้ยวไปเลี้ยวไปเจอรถดับ สวย สวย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 แบทแมนมั้งหลังนะอย่าโลกนะแบทแมนมั้งหลังนะ
ไอ้หลุยโคกูในหลุยโคกูในหลุย หลุยตามมาได้หลุย ไม่หลุยตามพี่มาพี่อาหารจะหมดหลุย ตามพี่มาหน่อยเอาอาหารมาให้พี่หน่อยพี่อาหารจะหมดแล้ว ไม่ลงมาข้างล่างเอ้ยขึ้นข้างบนไว้เดี๋ยวพี่กำลังไป ไม่มีหรอพี่ยกมีป้าพี่ยกมีป้าใครมีป้า
รถ
เลข36เลข36ขอหน่อย
ไม่มีไม่มีไม่มี
หลุยแยกเลยหลุยแยกเลยหลุยแยกเลยมันกำลังเรียกกองทัพมา สวยหลุยแยกเลยแยกเลยแยกพี่เลย ฮัลโหลใครตอนนี้กรุ๊ปใหญ่อยู่ไหนอะกรุ๊ปใหญ่อยู่ไหนอะ
จะโลกอะไรขนาดนั้นล่ะไอ้เหี้ยมึงค่อยๆพูดก็ได้ปะไอ้สัตว์ อ้าว
ไม่พี่ข้าวจะหมดจะเอ่อแล้วพี่
อ้าว เจอกูปะเนี่ยฮอเจอกูปะเนี่ยฮอเจอกูปะเนี่ย
แท็กนี้อยู่สนามบินล่างสนามบินล่าง
ไม่เจอ
เบอร์449เอ้ย4997ตอนนี้ไม่ได้ว่ะตอนนี้ไปหาอยู่สักเสาเอ้ยไปหาที่ในบ้านแล้วบอกเลย
ตายซะไอ้สัตว์ ตายซะมึงอะตายซะ
คือลุงแม็กเหรอไอ้หลุย อ่ะ เฮ้ยพี่เจอตลอหลุย
ตายซะไอ้สัตว์ตายคารถซะมึงอะไป
ไปนึง
ตายซะมึงอะตายซะไปตายซะ ตายซะไอ้สัตว์ เฮ้ยหลุดหมดเลย เฮีย
เอ้ยผมเอ้ยพี่เอ้ยเขาก็ได้เอาข้าวมาให้นะตรงสภามาด่วนๆเลยสภา เขาสภามาด่วน ขอข้าวหน่อย มีใครมาไหมมีใครมาไหม ไม่กูอยู่ที่แถวสภาแล้วเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยมีใครเอาข้าวมาหมดเลยป่ะ
ตายซะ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  ตายซะ สัตว์ ตายซะ ตายซะมึงอะตายซะ
เอาหลงเมฆไม่อยู่ไหนเมฆไม่อยู่ไหนอะ ไม่ส่งลงไม่ได้เมฆไม่มีโทรศัพท์
ตายซะ ตายซะเอาดิเอาสิเอาสิ
เออตลอดเอ้ยข้างคนรวยใช่ปะกูอยู่แถวคนรวยเนี่ย ไม่ได้แล้วพี่เจอตลอดอีกแล้ว
ตายซะมึงตายซะ
ไอ้เหี้ยขอตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยแบบโอ้โหแบบขอเทศพแป๊บเดียวอ่ะ
เอาข้าวกูข้าวในตัวกูไงเอาข้าวในตัวกูดิ คนกูดิ เร็ว คนกูไป
ข่าวดีจีใช่ปะ
คนกูเร็ว
พี่บัสอยู่แถวดีจีไว้นะพี่บัสอยู่แถวดีจีไว้นะ แต่มือเตรียมตัวเทศพกูต่อเลย ไอ้เหี้ยเหลือไม่กี่นาทีแล้วเนี่ยอยู่ดีจีกำลังไปดีจีกำลังดีจีรอเลย ปั๊มดีจีอะปั๊มดีจีอะ แล้วไปตรงไหนได้บ้างเอ้ย เออ ไม่ไปแลนโอเวอร์ได้ปะไปแลนโอเวอร์ได้ปะ แลนโอเวอร์รีบมาเลยเพื่อนกูจะตายแล้วจะตายหาตายโหง
ตายคารถซะมึงอะ ตายซะ ตายซะ
เพื่อนรีบแต่เพื่อนรีบเอาศพไปก่อนแล้วเอาข้าวมาให้กูเลข36กูอยู่แลนเนี่ยกูถึงข้างในแลนโอเวอร์แล้ว
ตายซะ
ไหน
ตายซะ
เออ
ตายซะ
กูอยู่ข้างในแลนโอเวอร์แล้วเข้ามาดิ
ตายซะ ตายซะ
จอดแล้ว
ตาย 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 มึงตายแน่ มึงตายแน่มึงตายแน่มึงตายแน่
ไปเอาศพกูไปมันจะเอ๋อแล้วมันจะเอ๋อแล้วเอาข้าวมาให้กูเลข36เลข36เอาข้าวมาเลข36กูกินก่อน
ตายซะ
เลข36เออมึงไปก่อน
ตายซะ
ฮัลโหลอย่าพึ่งละ
ได้2ใช่ไหมตอนเนี้ย
ตายซะ
เฮ้ยเราต้องคำนวณนะเว้ยเฮียมันหลุดไป6เลยนะไอ้เขือ เฮ้ย DMH ปะ
ไม่รู้
ตายซะ มึงตายแน่
แบ็ครอดแล้วแบ็ครอดแล้วเคลียร์เลย
เดี๋ยวกูไหมก่อนก็ได้
มึงตายแน่ตายซะ ตายซะ มึงตายแน่
กูอยู่บ้านปูกูอยู่บ้านปู
คาเซล่ามึงตายแน่ มึงตายแน่ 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 มึงโดนแน่
ไม่เจอ
เอ้ยกูอยู่หน้าบ้านปู หน้าบ้านปู
บ้านปูบ้านปูไอ้แบ็ค เออบ้านปู
Chill pill.
ไอ้แบ็คจอดไม่ได้นะตำรวจไล่นะ ใช่ใช่มันอยากจะบอกว่าเราขาดไปกี่ตัวมึงช่วยเช็คกันด้วยนะ จะได้เล่นต่อในภายภาคหน้าเว้ยสถาน
กูโดนตำรวจแบ็ค
ขอเรื่อง 210 ด้วยมึง
รอแล้วรอแล้วมันชนให้ผมอยู่พวกผมอุ้ม ไปเคลียร์ทางอื่นเลยไปเคลียร์ทางอื่นเลย เพื่อนติดคุกนะเว้ยเพื่อนยัง
เอามาแบบเบิ่มๆอ่ะ
เอ้พา ไปกูแตกอย่างหนึ่ง
ตึกลุงตึกลุงตึกลุง
ตึกลุงตึกลุง
30 วิครับลงครับ30 วิลงครับ
ไฮเวย์ไฮเวย์
ไฮเวย์ล่างถนนใหญ่ถนนใหญ่ไฮเวย์
30 วิครับ 30วิครับ
หน้าตึกลุง
30วิครับ
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน ลงก็ ลงล่างลงล่างลงล่างไฮเวย์ล่าง ไฮเวย์โรงพยาบาลเก่า โดนชนอยู่โดนชนอยู่ตรงตกปูนข้างล่างอ่ะหนึ่งลูก
ตึกรุ้งเลยเหรอระรุ้งรุ้งเลยเหรอตึกรุ้งรุ้งรุ้งเลยเหรอรับตึกรุ้งเลยเหรอรับตึกรุ้งเลยเหรอรับตึกรุ้งเลยเหรอตึกรุ้งเลยเหรอจ๊ะตึกรุ้งเลยเหรอรับ
ลงเหมืองข้างล่างลงเหมืองข้างล่างลงเหมืองข้างล่าง
ตึกรุ้งเลยเหรอรับ
และเราและเราและเรา
ตึกรุ้งเลยเหรอรับ
และเราและเรา
กำลังขึ้นไปแลนด์กำลังขึ้นไปแลนด์ ขึ้นแลนด์แล้วเลี้ยวซ้ายหลังแลนด์ วนไปหน้าแลนด์
ลงมาใหม่แล้วลงมาใหม่แล้ว
ลงมาลงมาลงมาไปทางตึกปูนแดงทางไปทางตึกแดง กลับมาถนนใหญ่ไฮเวย์ล่าง วนกลับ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 ขึ้นสะพาน
เวลาเหลือ10 กว่านาทีอ่ะเหลือ10 กว่านาทีอ่ะ
รถจะพังมีใครเห็นบ้างรถจะพัง
มึงว่าควายเพราะสมองมึงมันควายควายจนได้โล่แกกูบิดเองกูบิดจนตาลายเองกูบิดจนมึงตายเป็นควายพวกโง่ตีนไอ้สัตว์ไม่ได้อร่อยเป็นลูกโม่กล้าทวงเมื่อไหร่สัตว์หรือทำให้เพลงก็ยืนโก้หลังพวกกู ยืมเสร็จมึงเดี๋ยวกูขู่แบบการโชว์แล้วพ่อแม่มึงภูมิใจอ่ะที่มีลูกชายโง่อย่ามาใส่เหตุโจเดี๋ยวจะโดนพวกกูไล่ทรงกูระดับบอสแต่ว่าพวกมึงระดับไพ่จะได้ไม่กล้าพูดแล้วหรอว่าพ่อมึงเป็นใบจะหวงเมียมึงเอามาเดี๋ยวกูเอาไปคืนให้เหี้ยนี่กูคล้องเพชรที่คอ 14 กะลาดเจ๋งเมื่อไหร่เหี้ยขนาดเมียมึงอยากจับเอ้ยเก่งแต่หน้าหน่อยสัตว์เดี๋ยวมีแต่เล่ากันไม่พอใจควยไรมึงก็เด้งดีสัตว์
ทำไงดีทำไงดีเอ๊ะทำไงดีนะ ทำไงดีนะทำไงดีนะทำไงดีนะ ทำไงดีนะโอ้โอ้ แย่จัด
Hey get out of bad bitch ทองสั่งมึงตอแหล so fuck you that shit I fuck you bad bitch fuck you bad shit เชื่อมึงมึงตัวมันโดนกูเหยียบไปแทบมิดเชื่อปากมึงตอแหลมึงทำได้เจอดีเมียมึงสกปรกนางได้ตัวดีอ่ะปากมึงสกกระจกหาไล่ก็ทำดีอ่ะเรียกพวกมึงไม่คงมันโดนกูไล่จะตายฟรีอ่ะเชี่ย
เสียดายเหลือ10 วิไอ้เหี้ย เหลือ10 วิครับ เสียดายว่ะ